สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูการดำนาบัวที่สวนสำราญบันดาลสุขกันค่ะ
คือบัวที่เราจะปลูกนะคะ เป็นบัวสีขาวเป็นบัวฉัตรนะคะ มีที่มันเป็นเนินดินออกมาแล้วเราก็จะ เอาบัวมา ไหวไหมเนี่ย จิ้มเดียว เอาประมาณเท่าไหร่ก้าวหนึ่ง มาไกลแล้วนะเนี่ย ลงเยอะด้วย ลงลึกอ่ะ น้ำหนักเยอะ สวย ดกดกงามงาม คือบัวที่ถูกปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดแล้วก็แตกกอออกมาได้เยอะแค่ไหน สวนของเรา